ครับ สวัสดีครับ นี่พ่อหมอก็ ร่างทรงก็กำลังจะสวดนะครับ ก็ใกล้สิได้เวลาแล้วครับ ใกล้สิได้เวลาแล้วครับ เพิ่นคอยเวลานะ เพิ่นมาถ่าเวลาครับ มาท่า มาคอยเวลานะครับ มาคอยเวลา
3 นาที 2 นาที
จุดธูปจุดเทียนสี่ทิศนะครับ จุดทางเข้านะครับ จุดทางเข้าด้วย จุดทางเข้า อันนี้ก็วัวก็ให้กินฟางไปก่อนนะครับ ภูเขาลูกนี้แหละเห็น มองเห็นเลข FC เขาเห็นเนาะ แต่ตาไม่ได้เห็นนะ
วิวมันสวยดี
วิวมันสวย เขาเห็น แต่ตาก็ฝัน ตาก็ฝันเมื่อวันศีลน่ะตา วันศีลตาสิฝัน ตาก็ฝันนะ มีใบคูณใบยอดอกไม้แจกัน ครบนะครับ ครบ ครับ นี่ก็ปักธูปนะครับ นี่ก็อัญเชิญท้าวคำเงินขึ้นมาจากบ่อบาดา จากถ้ำบาดาลนะครับ อัญเชิญท้าวคำเงิน แล้วก็ แล้วก็
2 นาที
แล้วก็ เจ้าแม่เกศมณีนะครับ เจ้าแม่เกศมณี เจ้าแม่เกศมณีนะครับ ก็ต้อนรับ ต้อนรับอย่างดีนะครับ ก็มีดอกไม้ หันนี่ถืกแล้วบ่ หันไปทางนี้ ถืกแล้วเนาะ ถืกแล้ว ครับ โอ้ ก็มีพวงมาลัยนะครับ มีพวงมาลัยนะครับ
นาทีหนึ่ง 58 แล้ว นาทีหนึ่งก็ 59 ก็ได้ฤกษ์ได้ยามสวยแล้ว 58 แล้ว
หน้าแห้งเนี่ยดอกไม้สีลงน้ำลงน้ำอยู่
ข่อยนั่งนบนำก็ได้แล้ววะ
ได้เบิด เห็น
เออ
สิริมงคลเฮา
ข่อยทำบ่ได้เอาชุดขาวมานำ
บ่เป็นหยังดอก ใส่ชุดขาวมามันยังคือเดี๋ยวสิมาเว้าในนี้เฮาก็บ่เป็นมันบ่แม่นเนาะ
แม่น สุดขาวผัดอยู่
ใส่ชุดขาวมันเป็นชุดบริสุทธิ์แน่
แม่นสุดขาวอยู่เฮือน
ฮอดแล้วบ่เฒ่า
58 58เอา มันได้59 บ่
เดี๋ยวไป
อันนี้มุ่นต์ปูบ่เนี่ยสาธุสาธุได้แล้ว59แล้ว
เอาแล้วไปใส่เสื้อขาวก่อนแป๊บนึง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุณิงกาสหันตนังเกนะกุสหันตังกานะยันตังเตนะกะวะโตลิสหันตังกายโตติสหันกาลยังกานะอิติวลากุปหันตนังกุปสหันตังกัตวาเลกุปหันตังนิโกสยันเตเตละนังกายกันโตสินามากุลปานังหิตอุมหากุลยันโตเกสนะกายันตังเกนะอุตหาปินิกุมาลังอิตนากิสหันติกุนังกุลหันตนังอาจันตุตีอาลยันโตเตสละหังเปเนโนกปะละหันตนังอาจุติกินังกสหันเตเอวนังกาลหันตุนิอิสนวะกุปหันตังกานะอุนตังเปนะอันตังกานะยันตังอิวิริตากสหันติกุณหังโปเนกหันจังกายโยอิติสหังเปเตอุปหังอิตกนากสนะหาติเนกนะหาปนากุสิหันเตเอรวนังกาลอุตาอุมหาอุตาปาลอุปตาในอิวนากุสหันเตกุนังกาลหันตังอิติวลาโอมปหากายันตังเกมนากุสหันโอนโอนปหานยาอุจนะกุปหาติอลติกุสบาอุจานังกุตหาปลากุสหันเตเตยวังอิตวาลโอมปะกสินะอุปาริกนังกติกุจาปานะกุตหันตังกนะอันตัง เหวนังกาลจันตากุสหัตโตโอมปหากาลิยันเตเตระนังเหเตวนังกาลหันตนังกุลหันติติสิวะอิสิวะมหันตังอะระเตเหวะ <coughs> มาแห้งแล้ววะ <coughs> อีนวะกุสหันติเตละวะกุสหันตังกานะยันตังกานิอิติวะละอิเมนะกุมหาติเนวนังกุลหัตตาโอสหติยนังกานะอันตังกานะอติติวะลาโอปหังอิติวานากุสหันเตอุปานิกโนกาจานะปะดูจิตเตเตเจโตเอเจนะกุปะโรจิโตตมังสหตาโจริจาจาปุลยันจังเต เอเจวนังกาลหะตุติสยตังกานะอุตาจาโลอุสหัมปนังกุจหัมปนังกุปหันติกวาลังหิติวาลอิสนะอุอุปหายินาอินังอีกนะหะกนะอีกนังอีกนังกาลหะสตาโอสหตานานาอิเตวาลังโตติติเสวันเตเอวาลนังทุตวะกุลหะปะโนโกสหโตโกโอปหะกนะหันตังกานะอันตังเตเตวลาเอเตวลากุสหตุเตจิยินาโอโตมิงกนะโปเตเตสนาเตโตปนังกุณหปนาอุเตเตนังกะหันตนังกาลโยเตเตสนานามากุปหากุณหันเตกวลังอิติสวานโนโอมอาปหานิโยกุมหาโกกายโกตปะโกเสหะโกโกปนากุปหะกุปนากะหันตาโอโกปนากะหันตากาลยาเตเตเสวลังอุปหา ยุตาวาลังอุปหารเตเกสนาอุปหารเตเตสวะอิสวะมหันตังงานะอันตังจารุหิเตวาลังหิเตวาลังกานะหันโตเตสนะอิเตนังโกจะหะปุนิกุติเตวละอุสหาปนิกุจะหาปนิกุปหาปนิกุปหาปนิหิติวาลังกานะหันเตนิกิสหันเตเตจิวะอิสิยวะมหันตงกุนะหันตังกาลยุติเชยโตเอมานังกาสยันโตเปเนนังกาสยันโตเอสยายันโตปาลหาตานันโตโอปาลหากาสยันโตเปเนนะกุปหาปุณกุปหันโตโอมปหาตานันโตโอปสยหันโตโอมปหาสยยันตังอิกนังกาลหาเตเกสวะอินินะโอปหาเยอันตาโอปหาเยอันตาปาลิอิตินังอิตินังกาลหันตนังอิติวนังกาลหันโตเตสยันเตเตละนังกานะอันตังกาวาลิติโอมหังยตตวาลูโอมหากุเลโหโปโอปหากาลัมปโลกินะเฮาฮิชนะโกติญาโอมานาโอจนะโหกานาอุสหายเนปันเตอิวนากุสหปนุกุปหาปนกุดีอิปินาอิปินากสหาปินินาอุปหาปินินากาสายะอีนาโอสหเตกุปหากุนาหิกุนาปาสุนีอีอีนาเอนะเอนะกุปหาจิเนนเต
ปอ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 ม ปอมปอม
โอมโอมโอมเดชะเจเอสกนโมเจเตียนเจโมเจติเจเจเจอนาเจเจนะเจเจเจนะเจนะมาเจนะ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 เอโมกนะเจกนะนะเจกนะเอโกระเนียจันดาชาริ เปียนโจมาจันดานิเชระจันเนจาระเช สาธุสาธุสาธุ
สุริยันโต
ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวันตโน เอวันตวังวิชโย
ชโยโหติชยา
โห หิจยาสุชยมัง คะเลอาปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปาโตปโมทาติตุนาคาตัง สุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม